อย่างที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเลยนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคนเมนูวันนี้นะครับมินิบ็อกฉ่อยนะ ผัดน้ำมันหอย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะทำเมนูผัดผัก ผัดน้ำมันหอยนะวันนี้นะ เรียกผัดอะไรวะ มินิบ็อกฉ่อย นี่เมนูวันนี้นะทุกคนผัดน้ำมันหอยนะผักตัวนี้ ไม่เคยเห็นนะผัดนี้นะทุกคน นี่ ต้นประมาณนี้นะต้นเล็กนี่ มาผัดน้ำมันหอยใส่เห็ดหอมนะทุกคนเมนูวันนี้นะครับ เราจะตักก้นนะด้วยตักก้นออกจากกันหน่อยนะ นี่มันติดกันตัดออกจากกันนะ ว้าวต้นเล็กนี่ทุกคน ไม่รู้ผัดชนิดเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะทุกคน กินมาเบานะทุกคนเมนูนี้ ล้างน้ำสักหน่อยนะทุกคนก่อนจะไปผัด แล้วเวลาล้างน้ำเสร็จแล้วเวลาผัดแล้วไม่ต้องใส่น้ำนะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันจะออกมานะ อย่าไปใส่น้ำเด็ดขาดนะ แล้วก็จะซอยกระเทียมใส่สักหน่อยนะทุกคนซอยเอานะ เราจะไม่ทุบใส่แล้วซอยเอานะทุกคน จะเป็นแผ่นประมาณนี้ แล้วก็ใส่รวมกันมาเลย เราจะใส่พริกแดงสักหน่อยนะทุกคนจะใส่พริกแดงใส่ด้วยนะจะทำให้หน้าตาอาหารเรามีสีสันมากขึ้นนะ เราใส่ยาวๆประมาณนี้นะทุกคน ก็ใส่รวมกันมาเลยนะครับทุกคนใส่รวมกันหมดเลยนะ ใส่แครอทใส่สักหน่อยนะทุกคน จะทำให้กับข้าวเราหน้าตาไม่จืดนะ แครอทใส่สักหน่อย ใส่รวมมันก็ให้หมดใส่รวมกันมาหมดเลยนะทุกคน เราไปใส่เครื่องปรุงกันนะทุกคนเครื่องปรุงนี่เราจะใส่รวมกันให้หมดเลยนะ แล้วก็จะใส่เห็ดหอมนะทุกคนเห็ดหอมต้มแล้วนะเราก็ซอยเอาไว้เรียบร้อยใส่รวมกันให้หมดเลยนะ โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ทุกอย่างเราเตรียมเอาไว้หมดแล้วนะทุกคนนี่ใส่รวมกันให้หมดเลยทีเดียวเลยนะ เราจะใส่เครื่องปรุงรวมกันเลยเราจะผัดทีเดียวมันเหมือนคล้ายๆผักบุ้งไฟแดงอะ มาทุกคน เราจะใส่เครื่องปรุงทีเดียวเลยนะ ใส่น้ำมันหอยนะทุกคนน้ำมันหอยประมาณ2ช้อนนะจะได้เข้มข้นนะ ซอสฝาเขียวที่ครึ่งกระบวยนะทุกคน รสดีประมาณถ้า1ช้อนชานะทุกคนช่วงนี้ฝนตกนะทุกคนรสดีเป็นก้อนนะ ผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนใส่แค่นี้พอ น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชานะทุกคน ก็หยอดด้วยพริกไทยป่นหน่อย ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะ กระเทียมมาหน่อยนะทุกคน ได้แล้วก็ใส่จานเลยนะครับทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะ แล้วก็ใส่จานเลยนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคนเมนูวันนี้นะครับมินิบ็อกฉ่อยนะ ผัดน้ำมันหอย มินิบ็อกฉ่อย ลองมาไปทำดูอร่อย โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย